สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้อยู่กับพี่โม่ อยู่กับลูกพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ได้งานอะไร ในงานถมสระ มึงเลยไต่คู่เลยไป โอ้เสียดายงานลูกพี่ แต่ย่าไปควายทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะ ไป โอ้ คนเศร้าห่มยังไหมลูกพี่ ถึงราคาพอดี เออ โอ้ย ตกใจเบิด กระเบื้องแผ่นหนึ่งกับบ่ถือ แน่นอนขนาดว่า นะ โอ้น้ำเลยคือตัวเดียวพี่ เอาหยังขึ้นมา ผมว่าพกกันไว้ แล้วขึ้นมาทำไมล่ะ ขึ้นมาทำไมล่ะลูกพี่ คือเคียงร้ายก็ได้เล่นน้ำนะ โอ้เสียดายหญ้าลูกพี่เอ้ย หญ้าไปง่วไหม โอ้ย คือเสียงห้องแต่เสาแต่หน้าวัดจระบีติวันลูกพี่ พี่ค่อยไม่ดัดจระบีป่ะ อืมต้องเติมจระบีแล้วลูกพี่เอ้ย หิวจาระบีแล้วแบบนี้นะ ดังตัวหุ่นเลยดังตัวตัวเทิงหมดเลย พอลูกพี่ว่าอัดจระบีเข้าไปมันมันตีออกเบิด มันหลวมไง ข้างบนน่ะมันตีออกหมด ถมครึ่งเดียวเองเด้เพราะว่ามันล้ำที่เข้าไป กบสองบ่อมานี่บ่อนี่บ่อนี่กบเครื่องหนึ่งกับบ่อนี่แล้วบ่อนี่ลูกพี่เราเฮ็ดไปได้ ได้เครื่องหนึ่งแล้ว เหลือจับปลา เดี๋ยวพาจับปลา ยืนดีๆได้ลูกพี่ นี่ ยืนหัวซักหัวขวมไม่เห็นงานกันไร อืม โยกเยกเลยไปเอาการขี้ได้ดังๆเฮ็ดงาน จึก อืม อืม ลงง่ายเถอะลูกพี่ โอ้ย จอดอัดจระบีก่อนไหมลูกพี่ แต่มือเศร้าลูกพี่เราไปอัดได้นี่ ข้าเมาเหล้าแล้วว่าวันนี่ <laughs> เมาเหล้าขาวเลยลูกพี่ ลูกพี่เคยแก้เหล้าขาวลูกพี่ว่ากินเบียร์เลย แกซัดเหล้าขาวเมาเหล้าเมื่อวานนี่ว่า ไปข้างหน้าบ่ได้พี่น้องหกขยันงู ปกติผมจะไปยืนข้างหน้าเลย แต่วันนี้ไม่ไปดูเบื้องหญ้าดูหกหายไปแต่มีงูผมก็บ่ไปแล้วเนาะเขาก็นำก้นตัวเนาะ เฮ็ดงานที่ส้นได้ดิวันนี้วันนี้ข้ามฝั่งมามาเพื่อนมาเพื่อนบ้านฝางขอนแก่นคือเก่า ไม่ได้เขตหนองเรือเด้เขตบ้านฝาง ก็ที่ประมาณนี้หน้างานวันนี้ ไม่มีรถดินวันนี้มีแต่รถแมคโครล้วนๆ
อันนี้นี่นะครับ
อันนี้ถมไปหอดใจนี่ครับ
นะครับ
อันนี้ถมหอดใจนี่
อันนี้เอาเอาเขาไม่อีกครับเอาเขาไม่อีก เอาเอาเอาเพื่อนเอาเพื่อนซ้ำนั่นเอาเพื่อนเพื่อนซ้ำนั่นนะครับ
ครับ
เอาเขาว่าไปปีได้เพื่อนซ้ำนั่นพุทธเขาไม่อีกครับ
โอ้พื้นพื้นป้าอ้อยนี่บ่ครับ
แม่นครับจากป้าเอาเพื่อนซ้ำป้าไหวมาหอดปีเลย
อืมอันโยนยกค่าเนี่ยก็ออกหมดนะ
ว่าว่าออกครับทุกคน
อ๋อ
เพื่อเอาซ้ำเพื่อนป้าไหวมาหอดคือนี่
เอาลงสายเบิดเลย
ซุ้มนี่เอามาเหนียเลยครับ
อืม
เรารู้ไหมเนี่ยบอกเราเลยแต่ว่าเราหูว่าเรา
เริ่มรู้แล้วแล้วว่าจะบาดกลับมาพุ่นละพอเราปูทางไปก็เพราะท่านไปบ่ได้
เอาเพื่อนซ้ำเพื่อนป้าไว้นี่มาสุดคือนี่ได้ครับนี่นี่สุดคือนี่
ให้ให้เป็นแนวนี่เห็นบ่ครับ
ครับนี่มันสุด
บ่เป็นแนวทางบ่มันเป็นแนวคู่คู่แดนบ่แม่นบ่
บอครับ
เอาเข้ามาในอีก
เอาเพื่อนเอาเพื่อนป้าไว้ เขาไม่มันสุดปีเลยไอ้คู่มันอยู่ซื้ออีพ่อยืนกลางนี่ไปนี่
โอ้ให้เอาขึ้นมาพี่
แม่นครับคู่เห็นมันอยู่ซื้อนี่ตีนคู่นี่จากนี่มานี่ประมาณเมตรหนึ่ง
ปีนคู่ ครับ
เมตรห้าสิบ เอาคู่ขึ้นมาปีมันเลยบอกเล่าเนี่ย
ต้นยูคาบ่ออกกันบ่
บอกของเพิ่น
อ๋อเอาแต่เอาแต่ฝากต้นยูคาขึ้นมาพี่เนาะ
แม่นครับ
มันจังสิได้เพราะว่าคันเดี๋ยวพุ่นมันบ่ได้เพราะค่าต้นยูคา
ซุ่มผมนี่ที่เอาพื้นป้าไว้นี่มันเหยียบมาเลยครับมันหอดซื้อแบบ
อืม เอาเห็นเสมอพื้นป้าไว้เลย
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวบอกคนให้ เอาวันขึ้นเมื่อไหร่ลงมาไม่เตี๋ย อ่ามาแล้ว เพราะว่าใช้ลักษณะเขาอยู่ใส่บ่อยู่นี่เตี๋ย
สรุปที่ซื้อนี่ครับ
ชื่อชื่อโมนี่บ่
ที่เพิ่นสิฮอดซื้อซื้อขอบเสา ขอบน้ำนี่พอดี นี่ละซื้อนี่แหละครับนี่
อืม
นี่ที่เพิ่นนี่
ทั้งทั้งพุ่นเดี๋ยวบ่ทั้งพุ่นบ่เกี่ยวบ่
บ่ครับทั้งคุณบ่เกี่ยวทั้งคุณเอาเอาเขามาเลยทั้งคุณเอาเขามาคือกัน
กอไผ่เก่าออกกอไผ่
เอาไผ่เขาลงครับ
อ๋อกอไผ่เก่าลง
ลงไว้เฉพาะต้นคือเฮ็ดให้มันแนวเดียวกันกับฟังทางคุณ
ครับ
เอาคู่มาไว้ซื้อนี่ ตีนคู่นี่จากนี่มานี่คู่เลย
ตั้งคู่ใหม่เลย
ครับคู่ไม่ตั้งคู่ไม่เลย
นี่ตามงานตามมันละ
พี่พ่อจะฝากบอกเล่าหน่อยเด้อ
ครับผม
นี่แหละให้มันเที่ยงกันซ้ำนี้ไปนี่นะเอาซุ้มนี้มาก เอาซ้ำนี้ไปซ้ำนี้ไปซ้ำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ถือว่าตีนสาให้มันอยู่นี่
ครับแม่นตีนซ้ายอยู่นี่
ตีนซ้ายนี่ ตีนมาทวินในเข้ามา
ครับแม่น
ซ้ำใดก็สร้างมัน
คือตีนซ้ายนี่ของเฮานี่มันอยู่ซื้อขอบสาโคกโคกพระเกษตรพอดีตรงมานี่เลยนี่ครับตีนซ้ายเอานี่มาน่ะ
อืม
ผมสิผมผมสิฟังหัวนี่นะจังหน่อย
โอ้ที่ฝังหัวไหม
ครับ
แต่ว่าที่แรกมันมันคือได้ไปฟังเขาเจ้า ดินทุ่มนี่
คือที่หมองเนี่ยตะกี้มันมีเจ้าของแล้วบัดนี้ บอกผมขุดดินขึ้นมาแต่เฮ็ดเฮียนหมองนี้
ครับ
บัดนี้ตาย
อืม
ตายกันนี่ก็พวกนี้ก็เลยไปไถที่ขึ้น
อ่ะ ยังบ่ละบาดนี่ บ่ยังแล้วลูกพี่
เนาะเขาบ่เห็นเนาะ
อ่า
บ่เห็นไหมเนาะ
โอ้ย โอ้ยบ่ได้การดอกเอาทิมเลย
บ่เห็นแหม
เอาพี่ได้ บอกเราไป
บอกแล้วว่าไอ้
ไว้ซุมีมาหมดเลยให้มัน